สวัสดีครับผมวันนี้มา พบกับเรา บ่าวบอมกับสาวน้ำวันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวนี่เลย เจ้อารมณ์บ้านโขดนะ เนี่ย ก็คือจะเป็นแบบเนี้ย
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะคะ
ต้องกินกับอะไรนะนี่ไงเขาเรียกอะไร
สูตรเด็ดของเขาก็คือหนังปลากรอบนะคะ <laughs> วันนี้เราทันได้กินนะ
หนังปลากรอบที่เด็ด
ปกติถ้ามาเวลานี้เราไม่ได้กิน
แต่ตัวนี้เหลือตัวนี้แบบ ได้กินวันเนี้ยคือขับมาดูเฉยๆไง ไม่คิดว่าจะได้กินไหม
<laughs> มันอร่อยของจริงนะเธอ
มัน สูตรโบราณอร่อยมาก ถ้าใครอยู่ละแวกเส้นเมืองใหม่ลองมาดูครับ อยู่หลังเซเว่น
อยู่หลังตลาดเมืองใหม่นะคะ น่ะ ตลาดเมืองใหม่อยู่นี่
เนี่ย
เซเว่น นี่สูตรเด็ดของเขาก็คือหนังปลากรอบ
เนี่ย ปลากรอบ
กรอบจริงนะแก
โรยลงเลย
นั่นแหละ
เนี่ยเด็ดจริง เดี๋ยว
เสียงมอไซค์ดังกว่าเสียงกูพูดอีกนะคะ
นี่ ตัวนี้เส้นบะหมี่มันก็จะเป็นแบบบะหมี่แบนๆนะเฮ้ยใช่ป่าวว่าวันนั้นที่บอมกินบะหมี่แบนๆปะ
ไม่ใช่ บะหมี่อันนั้นบะหมี่เส้นใหญ่ค่ะ
อืม
ส่วนของน้ำกินเป็น วุ้นเส้น
อร่อยมากครับแนะนำเลยนะ เนี่ย มันจะอยู่ตรงไปรษณีย์อ่ะเนี่ยตรงไปรษณีย์
เท่านี้ก่อนจ้ะ ไปรับประทานก่อนนะจ๊ะ
อืม ลองมาดูครับ ลูกชิ้นปลา เจ๊โขดเจ๊โขด
เจ๊โขดอะไร
เนี่ย บ้านโขดปุ๊บ